ชาวจังหวัดสุโขทัยยินดีต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดหญิงคนแรกของจังหวัดสุโขทัยนางสุมิตราศรีสมบัติซึ่งได้เดินทางมาถึงจังหวัดสุโขทัยในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2555 เวลา 16 นาฬิกาโดยมีนักธุรกิจข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนในจังหวัดสุโขทัยร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยหลังจากทักทายผู้ที่มาให้การต้อนรับแล้วนางสุมิตราศรีสมบัติผู้ว่าราชการจังหวัดหญิงคนแรกของจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวกับคณะที่มาร่วมให้การต้อนรับและคณะที่มาส่งจากจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงว่าเกิดความประทับใจจากการต้อนรับที่อบอุ่นเป็นอย่างมากนับว่าเป็นแรงใจให้กับผู้ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดสุโขทัยเป็นอย่างยิ่ง
การจังหวัดสุโขทัยทั้งสองท่านนะคะ ท่าน ดร.พันศิริ กุลนาสิริ ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านนายกเทศมนตรีเมือง ท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะคะ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย รวมทั้งท่านแขกผู้มีเกียรติที่ทั้งจังหวัดสุโขทัย แล้วก็อีกคณะหนึ่งที่เดินทางมาส่งจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ รวมทั้งน้องๆที่มากันหลายจังหวัดเท่าที่ดูมีทั้งจังหวัดราชบุรีอุตรดิตถ์นะคะ อีกหลายๆจังหวัด ก็ ต้องเรียนว่าก่อนอื่นนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณนะคะ ในน้ำใจไมตรีที่ท่านให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก ตั้งแต่ก้าวย่างที่เดินเข้ามานั้นนะคะ เห็นได้ถึงความอบอุ่น อันนี้ก็จะเป็นแรงใจให้กับคนที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดสุโขทัยอย่างยิ่งนะคะ ก็นับว่าเป็นบุญในชีวิตหนึ่งนะคะ ที่ได้มารับราชการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เพราะว่าเมืองสุโขทัยนั้นเป็นเมืองที่ทรงคุณค่ามาก นะคะ ทั้งในอดีตแล้วก็จนถึงปัจจุบัน กรุงสุโขทัยนั้นเป็นราชธานีแห่งแรกของไทยเราเท่าที่ประวัติศาสตร์ ทางโบราณคดีของเรานั้นได้มีการบันทึกไว้ เป็นเมืองที่ทรงคุณค่าในเรื่องของมรดกวัฒนธรรม เมืองนี้เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ แล้วก็ได้สืบทราบมาว่าคนจังหวัดสุโขทัยนั้นเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ มีความเอื้ออาทร มีความเป็นอยู่ที่สงบเรียบง่ายนะคะ อันนี้ในฐานะที่ดิฉันเองมารับราชการจังหวัดนี้ก็คงจะต้องขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ที่จะทำงานร่วมกัน แล้วมีอะไรนั้นยินดีค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้เข้าหาได้ตลอดเวลานะคะ 24 ชั่วโมงด้วยโทรศัพท์จะไม่มีการปิดเลยนะคะ ถ้ามีอะไรก็ขอจับมือการทำงานร่วมกันนะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดแต่ทุกท่านก็ยังกรุณามาต้อนรับดิฉันนะคะ ก็ต้องถือว่าขอบคุณมากแล้วเราคงจะได้จับมือร่วมทำงานกันต่อไป ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
จากนั้นนางสุมิตรา ศรีสมบัติผู้ว่าราชการจังหวัดหญิงคนแรกของจังหวัดสุโขทัยได้ทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปประจำตัวเข้าบ้านประกอบพิธีบูชาศาลพระภูมิก่อนที่จะเดินทางไปสักการะพระแม่ย่าและพ่อขุนรามคำแหงมหาราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุโขทัยประวัติการรับราชการของนางสุมิตรา ศรีสมบัติผู้ว่าราชการจังหวัดหญิงคนแรกของจังหวัดสุโขทัยนางสุมิตรา ศรีสมบัติเกิดวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2497 ปัจจุบันอายุ 58 ปี สถานที่เกิดแขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร อัตราเงินเดือน 67,560 บาท เต็มขั้น อายุราชการ 34 ปี ประวัติการรับราชการปีพุทธศักราช 2521 เริ่มบรรจุรับราชการตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน 3 ที่จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช 2531 ถึง 2543 ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแผนระดับ 7 สำนักงานจังหวัดตราด ชัยนาท พิจิตร ราชบุรี ปีพุทธศักราช 2544 ถึง 2547 รับตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานจังหวัดระดับ 8 อุตรดิตถ์ สมุทรสงคราม ฉะเชิงเทรา ปีพุทธศักราช 2548 ถึง 2551 ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานจังหวัดฉะเชิงเทราระดับ 9 ปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2555 ตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรารวมดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราระยะเวลา 4 ปี ประวัติการศึกษาจบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีการศึกษา 2519 ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขานโยบายสาธารณะและการวางแผน สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าปีการศึกษา 2539 ประวัติการฝึกอบรม หลักสูตรการบริหารงานสำนักงานจังหวัด หลักสูตร 2 สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย หลักสูตรนักปกครองระดับสูงรุ่นที่ 45 สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ความสามารถพิเศษ การวางแผนยุทธศาสตร์จังหวัด และวางแผนกลยุทธ์เพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัด การแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง และปัญหาผู้ชุมนุมประท้วง การรักษาสิ่งแวดล้อม และแก้ไขปัญหาด้านการตัดไม้ทำลายป่า ด้านการศึกษาดูงาน การวางแผนพัฒนาท้องถิ่น และระบบภาษีท้องถิ่น ประเทศแคนาดา การวางแผนพัฒนาเมือง และการป้องกันภัยพิบัติประเทศสิงคโปร์ การแก้ไขปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อมที่ประเทศจีน การแก้ไขปัญหาการจราจรและการพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศญี่ปุ่น โดยนางสุมิตรา ศรีสมบัติผู้ว่าราชการจังหวัดหญิงคนแรกของจังหวัดสุโขทัยจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่การเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้